พอมาเดินดูไชน่าทาวน์ที่เมืองแคลการีกันนะคะ ผมอยู่ที่ Center Street Center Street คือถนนหลักนะคะ ถนนเส้นหลักเลย เห็น มังกรไหม มังกร เอ้ย ไม่ใช่มังกร lion อะไรนะ ตัว lion อะ สิงโตอยู่ที่สะพานนะคะ เราไม่ไปสะพานนะคะ เรามาทางนี้ค่ะ <laughs> นี่ก็คือไชน่าทาวน์นะคะ เราจะไปซื้อกองชากันนะคะ นี่ Calgary Tower Calgary Tower สูงเด่นเป็นสง่า เมื่อก่อนนะคะ Calgary Tower เคยเป็น สิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุด ในเมืองแคลการีนะคะ ตอนนี้ก็ ไม่ได้สูงที่สุดแล้ว เพราะว่ามี skyscrapers นะคะ ก็ไอพวกตึกสูงชันทั้งหลายแหล่นั่นแหละ สูงเกินไปแล้วนะคะ สูงเกินไปแล้ว เกินจะแบก อันนั้นมันเพลงอะไม่ใช่ละ นี่นะคะก็นี่ร้านอาหารไทย Thai Bistro นะคะ อร่อยมาก ใครมาแคลการีแวะเลยนะคะ อร่อยมาก ก็ บรรยากาศ นี่มีโคโค่ด้วยนะ บรรยากาศไชน่าทาวน์ที่เมืองแคลการีนะคะ ผมจะต้องไปกองชาอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ผมข้ามตรงนี้ก็ได้หรือว่าจะข้ามตรงนี้ก็ได้ แต่ตรงนี้มันมีรูปคนเดินอยู่นะคะ ผมก็ จะข้ามตรงนี้แหละค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปรอข้ามอีกทีตรงนี้ นี่รอนะคะ ไชน่าทาวน์มีรถเมล์ด้วย รถเมล์ก็มาบัง เพราะว่ารถเมล์ยาวเกิน เป็นรถตัวหนอน นี่ไฟแดงละผมแสดงว่าผมจะข้ามได้ละ เดี๋ยวรอให้พี่คนนั้นเขาข้ามมาก่อน อ๋อยังค่ะ มือบอกว่าอ๋อข้ามได้แล้วค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ ไปซื้อกองชาค่ะ นี่นะคะเธอถึงกองชาแล้วนะคะ กองชาอยู่นี่นะคะ ทำไมเหนื่อยอ่ะ เออ ไม่เหนื่อยสิ มีกองชานะคะ ไปค่ะ ซื้อกองชากันค่ะ Hi. Good, how are you?
I'm doing well. What can I get for you today?
I'm gonna get just regular size bubble tea.
What kind?
Just regular bubble tea.
Everything on here is bubble tea.
Black tea?
Do you want a black milk tea with pearls or do you want a brown sugar milk tea with pearls?
Yes. Black milk tea with pearl.
Large or medium?
Medium, please. 50% sugar and extra ice.
Okay, sounds good. Anything else today?
No, that's everything.
503.
Visa, please.
Thank you.
Have a good one.
You too, thanks. ผู้หญิงคนนี้นะคะ อยากจะบอกว่าครั้งที่แล้วมา เขาใจดีน่ารักมากเลย นี่คือตึกนะคะ ตอนนี้เขาดูแบบ not in a good mood นะ ฉัน <laughs> เรียนเราไม่ดี ได้มาแล้วค่ะ กองชานะคะ เย้ ราคา 5 เหรียญละ 4.79 5 เหรียญละ เที่ยง 41 นาทีวู้ฮู้กลับมาทันเวลานะคะฮิได้มาแล้ว เดี๋ยวจุดหมายต่อไปนะคะป๋อมจะเอากีตาร์ไป set up นะคะ ใครที่ชอบฟังเพลง 90 ก็อย่าลืมไปติดตาม TikTok ผมได้นะคะ ผมเล่นเพลง 90 หรือว่าเพลงใหม่ๆ ทั่วไปนั่นแหละ ก็ดนตรีอ่ะมันก็น่าฟังหมดอะเนาะ อะไรที่มันเป็นดนตรี เพราะว่าชวนได้มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลนะ ไปนะคะ เขาไปดื่มชากันนะคะ เดี๋ยวมันจะเกินว้าย42 แล้วแค่นี้นะคะ Calgary Tower โอ้โหแสงแดด แสงแดดจ้ามาก Calgary Tower นะคะ ติดไฟแดงนะคะ เดี๋ยววันหลังผมจะพามาเดิน downtown นะ แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่า downtown มีอะไรบ้าง ไปแล้วค่ะ ไฟเขียวแล้ว